โอ้ยเคียวโกะเคียวโกะตรงนั้นแหละสุดยอด
นี่ไงได้อีกหนึ่งเส้นแล้ว
วันนี้กูโคตรสบายเลยได้พักผ่อนอยู่กับบ้านให้เคียวโกะถอนงอกให้
แก่แล้วนี่เจ้านายมีผมงอกขึ้น
อุ้ยคันหัวยิกยิกฉันไม่ได้แก่เว้ยวัยรุ่นเขาก็มีผมงอกกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
วัยรุ่นผมงอกเหรอคะ
ใช่วัยรุ่นผมงอกอิจฉาแมวเนาะไม่มีผมงอก
เฮ้ยเจ้านายแมวก็มีผมงอกเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ
จริงดิอยากเห็นขนแมวงอกว่ะ
นี่ได้อีกเส้นแล้วเคียวโกะคิดเส้นละห้าบาทนะ
คิดราคามหาโหดโคตรแพงเส้นละห้าบาทตั้งแต่เริ่มถอนงอกนี่ฉันยังไม่ได้จิบกาแฟเลยสักอึกหนึ่งขอพักสักครู่ได้ไหมกระหายกาแฟเออ
ไม่ได้เจ้านายเคียวโกะกำลังมันมือ
ให้ถอนงอกนะเว้ยไม่ได้ให้มาหยุมหัว เอ้าใครโทรมาเอ๊ะโทรมาทำไม
เจ้านายเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าเหรอ
อืมเบียร์เสียงเก่าเอ้าไอ้กล้ามโทรมานี่หว่าฮัลโหลโมโต
โยงมึงอยู่ไหน
กูอยู่บ้านแกเคียวโกะ
เอาอยู่บ้านได้ไงวันนี้มันมีการประลองนะโยง
เออรู้แล้วทำไมล่ะขอพักผ่อนมั่งไม่ได้ไง
ไม่ได้คนที่เข้าประลองในวันนี้ก็เพื่อนมึงนะเนี่ย
แล้วไงวะเพื่อนแล้วไงกูต้องไปดูเหรอ
เอาก็เออดิมึงต้องมาโยงอยู่แก๊งซากามอยเปล่าเนี่ย
เออเออแหมจะพักสักหน่อยก็ไม่ได้นะกูกำลังไปกำลังไป
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยโยง
ออกมาแล้วกูกำลังสตาร์ทรถ
แหมเจ้านายสตาร์ทรถยัง
เออออกมาแล้วตอนนี้อยู่แถวแถวหน้าปากซอย
หน้าปากซอยแล้วเหรอถึงไหนแล้วโยง
เฮ้ยทำไมมึงถามเร็วจังวะตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้วขึ้นทางด่วนอยู่
แถวบ้านมึงมีทางด่วนด้วยเหรอ
เออไม่มีหรอกกูอยากขึ้นกูก็เลยขับไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะขึ้นทางด่วนตอนนี้กลับมาไทยและใกล้ถึงแล้ว
เป็นไงถึงสนามหรือยัง
ไอ้นี่มึงจะเร่งไปไหนเนี่ยถึงแล้วตอนนี้กูหาที่จอดรถ
เจ้านายไปไกลแล้วเออเป็นไงเห็นกูไหม
ฮะไม่เห็นอะมึงอยู่ไหนล่ะกล้าม
ก็อยู่แถวนี้แหละมึงดูดีๆดิโยงมองหาให้ทั่วๆ
ไหนตรงไหนวะในสนามมีคนเต็มไปหมดกูไม่รู้มึงอยู่ตรงไหนอะกล้าม
อ่ะโยงนี่ไงกูอยู่ข้างหลังมึง
ฮะอยู่ข้างหลังเหรอมึงเห็นกูได้ไงเนี่ยกล้ามมึงโม้เปล่า
ไม่ได้โม้กูอยู่ข้างหลังมึงจริงๆหันมาดิ ไอ้โยงไอ้ขี้โกหกอย่าเพิ่งวางสาย
มึงเข้ามาบ้านกูตั้งแต่เมื่อไรเนี่ย
ตั้งแต่ตอนเคียวโกะถอนงอกเส้นที่สองอ่ะ
เคียวโกะทำไมถึงไม่บอกฉัน
ก็เคียวโกะเห็นว่าเป็นเพื่อนกันเลยไม่รู้จะบอกทำไมค่ะ
เออตกลงมึงมีธุระอะไรกล้ามาบ้านกูเนี่ย
ฮัลโหลโยงโยงได้ยินไหม
โอ้ยอยู่ใกล้แค่นี้เองไม่ต้องใช้โทรศัพท์หรอก
ไม่มีอะไรหรอกกูอยากไปสนามแข่งก็เลยจะมาเอามึงไปด้วยเนี่ย
เออแปลกว่ะขนาดตอนที่เป็ดสู้มึงยังดูโทรทัศน์อยู่บ้านเลยทีตอนนี้อยากจะไปมีเหตุผลอะไรหรือไม่
มีแน่นอนเพื่อนกูก็ดูโทรทัศน์เมื่อกี้ คนที่กำลังต่อสู้คนนี้อยู่คือไอ้จอร์จ
มันแพ้ใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่มันชนะไปสองคนแล้วแบบใสๆเลยแต่ว่าคู่ต่อสู้คนที่สามเนี่ยคือไวเปอร์เว้ยโยงปีโป้ปั่นส่งไวเปอร์ออกมาสู้
ไวเปอร์เฮ้ยมันเข้าร่วมการต่อสู้ได้เหรอ แล้วไวเปอร์มันขโมย skill ลูกของไอ้จอร์จไปแล้วไอ้จอร์จมันว่าไงบ้าง
มันก็โมโหใหญ่เลยดิตอนนี้กำลังจะเริ่มการต่อสู้แล้วกูไม่อยากพลาดกูก็เลยกด stop ไว้ก่อนจะไปดูของจริง
มึงกด stop ไว้ในการถ่ายทอดสดเนี่ยนะมึงกด stop แต่ตอนนี้มันก็คงกำลังต่อสู้กันอยู่แล้วล่ะไอ้กราม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกดกรอกลับ
นี่มึงดูวิดีโอมากไปเปล่าวะ
ศึกนี้เพื่อล้างแค้นให้ลูกกูไอ้ไวเปอร์
พ่อผมยังไม่ตายแค่โดนขโมย skill
นั่นแหละทำพ่อจะแก้แค้นให้
รักพ่อครับ
จำเป็นจะต้องเอาจริงไหมนะกับไอ้พวกกากา
คุณจอร์จใจเย็นๆนะครับระงับอารมณ์อย่าให้เสียรูปแบบการโจมตีของเรากูจะพยายามพลทหารพยายามระงับสติอารมณ์พยายามฆ่ามัน เมื่อกี้คุณจอร์จบอกว่าไวเปอร์ขโมย skill ลูกของเขามาเหรอเฮ้ยนี่มันหมายความว่าไงกันไวเปอร์จริงอย่างที่เขาพูดใช่ไหม
เออจริงทำไมเหรอในเมื่อเจ้าตัวใช้ skill ไม่ดีนี่ข้าก็เอามาใช้ให้มันดีๆแล้วไงที่จริงพวกมันจะต้องขอบคุณข้าด้วยซ้ำนะที่ทำให้ skill ที่ได้มามีประโยชน์มากขึ้น
โอ้โหชัดเจน ไอ้นี่มันตัวโกงชัดๆแย่แล้วสิเราไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอะถึงแม้ฝั่งโน้นจะเป็นคู่ต่อสู้ของเราแต่เราก็ไม่อยากมีนักสู้นิสัยแบบนี้อยู่ในทีมทำไมพ่อมดสวรรค์ถึงได้ดึงตัวคนแบบนี้เข้ามาร่วมการต่อสู้นะ
ขอบคุณที่ชม <laughs> ไม่น่าถามก็มีผลประโยชน์ร่วมกันไงปีโป้ปันการที่พ่อมดสวรรค์ดึงตัวนักสู้หลายๆคนเข้ามาร่วมการประลองในเวทีแห่งนี้และฉันก็ได้แสดงความเก่งกาจของฉันบนเวทีนี้ให้ทุกคนเห็นนักสู้ทุกคนก็จะอยากเข้ามาอยู่ใต้อานัตของฉันไงอยากเข้ามาร่วมกลุ่ม ไม่มีโอกาสไหนที่จะดีไปกว่านี้แล้วล่ะแถมยังได้ถ่ายทอดสดไปทั่วจักรวาลกาแล็กซี่อีกสู้ครั้งเดียวได้แสงมาเพียบหิวแสง
อุ๊ยตายแล้วพ่อมดสวรรค์รู้เรื่องนี้ไหมเนี่ย พ่อมดสวรรค์แค่อยากจะเอาชนะพ่อมดนรกแค่นั้นเองแต่หารู้ไหมว่าได้เอาตัวคนที่น่ากลัวเข้ามาไว้ในทีมซะแล้ว คุณจอร์จคะคุณจอร์จว่าไงปีโป้ปันมีอะไรจะขู่ก็ว่ามาข้ามมาเลยค่ะคุณจอร์จฉันเชียร์คุณ เฮ้ยนี่เข้ามาแนวไหนครับเนี่ยคุณจอร์จกูก็ไม่รู้เหมือนกันเทรนเนอร์ฝ่ายตรงข้ามเชียร์กูเฉยเลย
ปีโป้ปั่นไงเป็นงั้นล่ะ
กรูเกลียดมึงค่ะ
โอ้โหเทรนเนอร์เราใครก็ได้ไล่มันออกดิเออแต่ช่างมันเถอะไม่ต้องมีเทรนเนอร์หรอกระดับเราแล้ว
ตายไวๆนะคะตายสมไม่สวย
ว้าวท่านผู้ชมครับคดีพลิกใครจะไปเชื่อว่าเทรนเนอร์ปีโป้ปั่นจะหันมาเชียร์นักสู้ฝ่ายตรงข้ามใครจะไปรู้ว่า skill อันน่าขยะแขยงของคุณจอร์จจะเป็นที่นิยมขนาดนี้
กูว่าไม่เกี่ยวกับ skill กูนะ
แล้วทีนี้นักสู้คนสุดท้ายไวเปอร์เขาจะทำยังไงต่อไปในเมื่อเทรนเนอร์ไม่ได้สนับสนุนเขาแล้วชีวิตลำเค็ญได้อยู่คนเดียวข้าก็เก่งอยู่แล้วเว้ยเข้ามาได้เลยไวเปอร์ตั้งท่าสู้แล้วครับท่านผู้ชมเราไม่อาจรู้ได้ว่าเขาจะใช้ skill อะไรบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนที่สามารถขโมย skill คนอื่นมาได้
ขโมย skill คนอื่นมาได้ คุณจอร์จระวังนะครับกูว่ามันไม่อยากได้ skill กูหรอกมันก็ไม่แน่ครับคุณจอร์จฮยา เตรียมตัวตายไวเปอร์
โอ้โหคุณจอร์จจากการต่อสู้ที่ผ่านมาคุณจอร์จจะยืนเฉยๆแต่คราวนี้คุณจอร์จตั้งท่าสู้ครับคุณจอร์จเอาจริง
ไวเปอร์มึงฆ่าลูกกู
ผมยังไม่ตาย
คุณจอร์จใช้หัวสับปะรดลองเชิงก่อนเลยขยะหัวสับปะรดไวเปอร์แก้ผ้าออกแล้วหมุนตัวสามที
จะบ้าเหรอเฮ้ยอย่าเอามีดไปกิน
ฝันไปเถอะ
ว้าวคุณจอร์จใช้หัวสับปะรดรับมีดได้ครับโอ้โหหัวแข็งกว่าที่คิด
เอาไปกิน
เฮ้ย
กัดลิ้นตัวเอง
เออ
เป็นไงแล้ว skill คุณจอร์จไม่ธรรมดาใช่ไหมนอนตายซะดีๆเหอะไวเปอร์
ไปยืนไกลๆได้ไหม Healing
ฮะนี่มันหรือว่าเป็น skill ที่ขโมยเขามา
ใช่แล้วนี่แหละ skill ของลูกคนชื่อจอร์จมันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
skill ของทรัมป์รักษาตัวเองได้ทันทีขนาดนี้คุณจอร์จถ้าจะงานหยาบแล้วครับเอาอีกคุณจอร์จอย่าให้ตั้งตัวทันหัวสับปะรดกัดลิ้นตัวเอง
เอ็ง
วิตายแล้วร้องเป็นลูกหมาเลยดูท่าเทรนเนอร์ฝั่งโน้นมันจะเกลียดนักสู้มันจริงๆนะเนี่ย
Healing
เฮ้ยมันใช้ skill ลูกกูอีกแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปดูเหมือนจะยืดเยื้อนะครับ skill ของคุณจอร์จเรียกได้ว่ามีพลังทำลายล้างที่สูงต่อหนึ่งเป้าหมายแต่ skill healing ของไวเปอร์นั้นก็ถือได้ว่า heal ทีเดียวเต็มหลอด ฮ่าฮ่าบอกเลย skill โคตรดีนี่ข้ายังไม่เคยเจอ skill heal ระดับที่ดีขนาดนี้มาก่อน
ไวเปอร์นี่คือคำสั่งจากเทรนเนอร์ห้าม heal
จะบ้าเหรอเราตัดขาดกันแล้ว
คุณจอร์จแบบนี้ยืดเยื้อเกินไปอธิบายลักษณะ skill ของทรัมป์ให้ผมฟังหน่อยครับไอ้ที่มันขโมยไปน่ะนะฟื้นฟูเลือดพร้อมกับรักษาอาการผิดปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเลือดที่เสียไปของการโจมตีล่าสุดโอ้โห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีที่โดนไปล่าสุดเหรอมันมีจุดอ่อนไหมครับ skill นี้มีมันต้องใช้พลังกายจำนวนเยอะมาก ต้องใช้พลังกายจำนวนเยอะมากนั่นแปลว่าเขาไม่สามารถใช้ติดต่อกันได้อ้าวถ้าเกิดว่าต้องใช้พลังกายจำนวนมากแล้วทำไมทรัมป์ถึงใช้ skill นี้ได้ครับเพราะว่า skill level หกของทรัมป์นั้นก็คือฟื้นฟูพลังกายโดยแลกกับความเหนื่อย ไอ้หยา อาแรกคือฟื้นฟูเลือดจนเต็มและรักษาอาการผิดปกติซะอีกโดยแลกกับการใช้พลังกายจำนวนมากแต่ทีนี้พอพลังกายใกล้หมดก็มีอีก skill หนึ่งมารองรับก็คือฟื้นฟูพลังกายได้โดยแลกกับค่าความเหนื่อยเฮ้ย skill ของทรัมป์จะสมบูรณ์แบบเกินไปแล้วนะครับดีนะที่ไวเปอร์ไม่เอา skill นั้นมาอีกนี่ถ้าเกิดว่าได้ทั้ง skill healing ไปแล้วก็ skill ฟื้นฟูพลังกายไปอีกจบเลยโลก อย่าบอกนะคุณจอร์ดว่า skill level เจ็ดคือฟื้นฟูค่าความเหนื่อยอีกฮะมีแค่เลเวลหกตอนนี้โอ้ยเกือบไปเกือบไปถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดแผนได้แล้วว่าไงเทรนเนอร์เล่ามาสิฟื้นฟูเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่โดนโจมตีไปล่าสุดเพราะงั้นคุณจอร์ดปล่อยรัวๆเลย healing แบบนั้นน่ะมันเหมาะแก่การโดนโจมตีหนักๆปางตายในครั้งเดียวยังไงวะพลทหารเอ้าถ้ามีเลือดหนึ่งร้อยโดนโจมตีไปหนึ่งร้อยก็ฟื้นฟูเลือดขึ้นมาได้หนึ่งร้อยเลยเราจะไม่ทำแบบนั้นครับเราจะโจมตีให้เขาเสียเลือดไปสักแปดสิบพอเขากำลังจะฮิวเรารีบโจมตีไปอีกสักยี่สิบงั้นก็จะแปลว่ามันสามารถฮิวเลือดได้เพียงยี่สิบใช่ไหมเพราะมันเพิ่งโดนโจมตีล่าสุดไปแค่ยี่สิบใช่แล้วครับ skill heal แบบนี้แพ้การโจมตีแบบรัวๆอ๋อกูเข้าใจแล้วมิน่าล่ะลูกกูถึงได้มี skill heal หลายแบบมันใช้คนละสถานการณ์นี่เอง
ดูเหมือนว่าเทรนเนอร์พลทหารจะมีแผนการด้วยพลังกายที่เหลืออยู่เรายังสามารถใช้ skill นี้ได้อีกประมาณ สิบสอง ครั้งเริ่มโจมตีบ้างดีกว่าเอาหอกไปกิน
หัวสับปะรด
เอาอีกแล้ว
กัดลิ้นตัวเอง
เออทำไมไม่จำเลยว่าเราสามารถ heal ได้ heal
คุณจอร์จตอนนี้แหละโจมตีซ้ำเบาๆมินิหัวสับปะรด
เออ มันปาลูกอะไรมาวะเมื่อกี้แต่ช่างเถอะ healing อ้าวเฮ้ยทำไมฟื้นฟูเลือดได้แค่นิดเดียว
ไอ้พลทหารได้ผล สุดยอดไปเลยครับคุณจอร์จมึงนั่นแหละสุดยอด
โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นครับ skill healing อันยิ่งใหญ่เมื่อกี้นี้อยู่ดีๆก็ heal ได้แค่นิดเดียวทั้งที่ปกติแล้วเห็น heal ทีเนี่ยเลือดเต็มหลอด
นั่นอาจเป็นเพราะว่าเอะอะมันก็ขโมย skill จากคนอื่นโดยไม่ได้ศึกษาจากเจ้าของอย่างถ่องแท้เลยว่ามันใช้งานยังไงมีข้อเสียยังไงนี่มันคงจะคิดแต่ว่าฮิวได้เลือดเต็มตลอดสินะชามลูกพ่อ skill ของลูกมันซับซ้อนจริงๆไวเปอร์เป็นไรจะตายแล้วใช่ไหม
ยังยังไม่ตายอาจจะมีอะไรผิดพลาดเอาใหม่ healing โอ้ยเพิ่มได้ทีละแค่นี้เองเหรอวะนี่มันหมายความว่ายังไง skill นี้มันมีอะไรที่เรายังไม่รู้เหรอให้ปีโป้ปั่นในฐานะที่เป็นเทรนเนอร์นะวิเคราะห์หน่อยสิไม่ต้องเข้าข้างก็ได้แต่ให้วิเคราะห์
ให้วิเคราะห์เฉยๆใช่ไหม
ใช่ว่ามาเลยอะไรก็ได้ที่พอจะเป็นประโยชน์นะ
ตั้งใจฟังนะปีโป้ปั่นคิดว่าพลทหารน่ะ
ทำไมเหรอมันทำไม
เวลาที่เขาจริงจังกับอะไรแล้วดูน่ารักเป็นพิเศษ
โอ้โหนี่มันเทเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่สนใจเราเลยเทรนเนอร์คนนี้เอาละสิครับตอนนี้ไวเปอร์อยู่ในสถานการณ์ลำบากดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป
คุณจอยครับตอนนี้เลือดของไวเปอร์เหลือไม่มากคุณจอยอัด skill ใหญ่ไปได้เลยเขาไม่สามารถฮิวได้แล้วล่ะเพราะว่าเขาคงจะสลบไปพอดีนั่นน่ะสิเจอกัดลิ้นตัวอีกทีหนึ่งมันคงตายแน่ๆแต่คุณจอยระวังนะถ้าเกิดว่าใช้ skill ใหญ่ไปแล้วเขาไม่ตายเขาสามารถฮิวได้อีกเนี่ย ก็กลายเป็นว่าฮิวเป็นจำนวนมหาศาลเหมือนเดิมจากพลังโจมตีของคุณจอร์จกูรู้แล้วเพราะงั้นเลยจะใช้ skill ใหญ่ไง
ที่ผ่านมาเรามัวแต่วุ่นวายกับการขโมย skill แนวมิติแล้วก็ skill แนว heal แต่เรายังไม่มี skill ที่โจมตีแรงๆเลยนี่ หัวสับปะรดงั้นเหรอ ดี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 ใช้ได้ใช้ได้
ให้ดูเหมือนว่าพลทหารจอร์จระวังนะไวเปอร์คิดจะขโมย skill ของคุณจอร์จ ขโมย skill ลูกกูยังไม่พอนี่ยังคิดจะขโมย skill กูอีกเหรอพลทหารเอาไงดี แย่แล้วล่ะคุณจอร์จมีอยู่ทางเดียวก็คือต้องเอาให้เขาสลบให้ได้ในทีเดียวนะคุณจอร์จทำได้ใช่ไหมใช่กูคิดว่ากูทำได้งั้นก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับเพราะดูเหมือนว่าทางฝั่งนู้นน่ะเขาไม่มี skill โจมตีอะไรที่มันรุนแรงกว่าปามีดปาขวานปาหอกอะไรเลยขอเพียงคุณจอร์จอย่าสลบก็พอ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ได้ยินมาว่าไวเปอร์จะขโมย skill หัวสับปะรดของคุณจอร์จ
แบบนี้ผิดกฎไหมอาจารย์สวัสดี
ไม่ผิดครับสามารถทำได้เพราะว่าบนเวทีการต่อสู้จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นปีโป้ปั่นนะปีโป้ปั่นคิดในใจอยู่ดีๆไปบอกเขาเฉยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกยิ่งปีโป้ปั่นประกาศไปแบบนี้แหละยิ่งเหมาะเลยเข้าทางเราพอดีขอเพียงจอร์จโจมตีมาแรงๆก็พอ
ไวเปอร์วางแผนอะไรไว้อยู่นะเอาละไม่สู้ก็ไม่จบสักทีกูขอใช้โคตร skill ที่ใหญ่ที่สุด
คุณจอร์จจะใช้ ulti เหรอครับ
เฮ้ยกูยังไม่มี ulti แค่เป็น skill ที่รุนแรงที่สุดเฉยๆเฮียา หัวไททัน
โอ้โห มีหัวสับปะรดขนาดใหญ่ครับ ถ้าหัวขนาดใหญ่ขนาดนี้แปลว่าลิ้นก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่เช่นกัน แน่นอนว่าความเจ็บปวดจะเพิ่มเป็นหลายเท่า
ยิ่งลิ้นใหญ่ยิ่งเจ็บหนักเว้ยโจมตีพร้อมกับกัดลิ้นตัวเอง
รอจังหวะนี้มานานแล้วเสร็จข้าละเปิดวาร์ป
ฮะอะไรนะคุณจอร์จนั่นประตูมิติหัวโดนดูดเข้าไปแล้ว เฮ้ยมันมาอยู่ข้างบนว่ะ อ่ะเฮ้อคุณจอร์จเป็นไงบ้างครับไม่ค่อยเท่าไหร่แค่หนักแต่ว่า กูออกคำสั่งให้มันกัดลิ้นตัวเองไปแล้ว
Two, one.
เออ คุณจอร์จ
คุณจอร์จได้สลบไปแล้วครับ เรียกได้ว่าแพ้ skill ตัวเองจากเล่ห์เหลี่ยมของไวเปอร์ ช่างเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก และดูเหมือนว่าเขากำลังทำอะไรบางอย่าง
เฮ้ยนี่มันไม่ได้การแล้วคุณจอร์จกลับมา
ไม่ทันแล้วละเสียใจด้วย
ไวเปอร์นี่คุณได้ skill หัวสับปะรดไปแล้วใช่ไหม
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะฮิวตัวเองจนเลือดเต็มไม่ได้แล้วก็ตาม แต่จะใครหน้าไหนก็เข้ามาเถอะ เพราะว่าตอนนี้ข้าได้สุดยอด skill โจมตีมาแล้ว
ไอ้ยะไวเปอร์ได้ skill หัวสับปะรดไปแล้ว คุณโกรนกับคุณขาวจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยถามพ่อขอโทษนะลูกแก้แค้นให้ลูกไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไรครับพ่อ พ่อแค่แพ้เล่ห์เหลี่ยมของมัน พ่อไม่ได้แพ้ในเรื่องการโจมตีซะหน่อย
นอกจากจะเอา skill ของลูกคืนมาไม่ได้แล้วพ่อยังต้องสูญเสีย skill ของพ่อไปเองด้วยมันจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกไหมเนี่ย
โอ้ยคิดมาก skill สุดยอดสาย support กับสุดยอดสายโจมตี แค่ได้ skill ของพ่อลูกคู่นี้ก็ครองโลกได้แล้ว
ปกโป๊กนี่ซ้ำเติมพี่เหรอ
แอบซ้ำเติมค่ะพี่จอร์จไม่ต้องคิดมากหรอก ถ้า skill level ห้า level หกโดนขโมยไป เราก็พัฒนา skill level เจ็ด แปดขึ้นมาใหม่ดิ จะมัวจมอยู่กับ skill ที่เสียไปแล้วทำไม
ปกโป๊กพูดดีว่ะ
ว่าแต่ทำไมพ่อไม่ให้ผมฮิวให้ล่ะเนี่ย ทำไมถึงเลือกที่จะนอนโรงพยาบาล
ถ้าลูกหิวให้พ่อก็ต้องไปอยู่ในสนามแข่งอีกอะดิไปดูคนอื่นสู้พ่ออยากนอนเฉยๆอะ
มาและมาและนิสัยดั้งเดิม
แต่ทามจะไปดูเขาแข่งต่อใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ผมจะไปดูลุงขาวกับลุงโกรนแก้แค้นให้พ่อกับผม
อืมเข้าใจละ เออใช่พ่อมีเรื่องจะฝากไปบอกไอ้สองตัวนั้นเกี่ยวกับจุดอ่อนของ skill หัวสับปะรด
จุดอ่อนของ skill หัวสับปะรดเหรอพ่อ
ถั่วต้มลูกรักพ่อวานไปบอกพวกมันหน่อยนะ